หน่วยงานความมั่นคงยูเครนหรือ SBU ได้เผยภาพนาทีส่งโดรนโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่ฐานทัพอากาศในปฏิบัติการใยแมงมุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยการใช้โดรนจำนวนมากถึง 117 ลำ บินลักลอบเข้าไปโจมตีแบบปูพรมฐานทัพอากาศรัสเซีย 4 แห่ง หลังจากใช้เวลาในการเตรียมการนานกว่า 1 ปีครึ่งจนสร้างความเสียหายต่อกองทัพอากาศรัสเซียประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเครื่องบินรบและเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล 40 ลำ รวมถึงรุ่นที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์หรือคิดเป็น 34% ของฝูงบินเชิงยุทธศาสตร์รัสเซียได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะเครื่องบิน A50 ที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยูเครนที่กำลังดำเนินอยู่ ทั้งการตรวจจับระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธนำวิถี และการประสานเป้าหมายให้เครื่องบินขับไล่ของรัสเซีย รัสเซียมีเครื่องบินรุ่นนี้อยู่ไม่ถึง 10 ลำ ราคาประเมินของ A50 อยู่ที่ประมาณลำละ 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 12,000 ล้านบาทครับ การโจมตีในครั้งนี้ใช้โดรนแบบ FPV First Person View และระเบิดที่ผลิตในยูเครนแทบทั้งหมด เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่แทบไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากพันธมิตรตะวันตกเลยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองและผู้เชี่ยวชาญด้านโดรนจาก Center for Naval Analysis ระบุว่าจุดอ่อนของรัสเซียก็คือไม่มีโรงเก็บหรือบังเกอร์เพียงพอสำหรับป้องกันเครื่องบินมูลค่ามหาศาลแบบนี้ และระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่น่าจะตรวจจับโดรนขนาดเล็กแบบ FPV ได้ทันนะครับโดรนในลักษณะนี้สามารถบินเลาะไปยังจุดเปราะบางของเครื่องบินได้ และเจาะจงโจมตีบริเวณระหว่างลำตัวกับเครื่องยนต์ได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าจะบรรทุกระเบิดขนาดเล็กครับ โดยบล็อกเกอร์สายทหารของรัสเซียก็เตือนนะครับว่าปฏิบัติการนี้อาจจะบั่นทอนขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่น เนื่องจากโดรนอาจพุ่งเป้าโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตได้เช่นเดียวกันครับ ขณะเดียวกันวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็ได้ยกหูหารือกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และประกาศถึงแผนการตอบโต้ปฏิบัติการโจมตีของยูเครนด้วยนะครับ ทางผู้นำสหรัฐเองก็ระบุว่าปฏิบัติการใยแมงมุมอาจจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้ง ในขณะที่สหรัฐกำลังพยายามเป็นตัวกลางในการยุติสงคราม
I have just concluded a meeting with President Putin
การพูดคุยในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ ไม่กี่สัปดาห์โดยท
on a wide range of critical issues for both of our countries.
รัมป์เปิดเผยข้อมูลการยกหูหารือ ผ่าน Truth Social
We had direct, open, deeply productive dialogue.
แต่ไม่ได้มีการกล่าวถึงการกดดันให้ผู้นำรัสเซียยอมรับการหยุดยิง หรือจำกัดการตอบโต้ต่อการโจมตีฐานทัพอากาศรัสเซียที่ยูเครนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังด้วยครับ